เขาบอกว่าอร่อย5ดาวเลยเป็นเกาเหลาเนื้อตุ๋นที่อยู่ย่านท่าพระแล้วยิ่งบอกว่าเป็นสูตรเด็ดน้ำจิ้มพริกไทยดำเนี่ยอันนี้ไม่เคยเลยโหมากินอย่างนี้จริงเนี่ย ลิ้นโคตรนุ่มเบ้อลิ้นคือแบบให้เราได้เคี้ยวอยู่แป๊บนึงแล้วมันก็จะแบบว่าแหลกเลยอ่ะอันนี้ลิ้นจริงๆนะเนี่ย สวัสดีครับอยู่กับผม ARTEAT EATART นะฮะผมก็สำหรับวันนี้นะฮะร้านเด็ดที่พาทุกท่านมาชิมกันนะครับคือเห็นเราซื้อหลายท่านแล้วก็ดาราหลายท่านมาชิมร้านนี้กันเยอะมากด้วยนะครับต้องบอกเลยร้านนี้ไม่ได้ดูรายละเอียดเกี่ยวกับทางร้านเลยก็คือจะให้เปอร์เป็นคนแนะนำเพราะว่าเปอร์เป็นคนหาร้านนี้มานะครับก็ร้านนี้นะครับมีชื่อร้านว่าเนื้อตุ๋นน้ำแดงนะครับสูตรเด็ดน้ำจิ้มพริกไทยดำเขาบอกว่าอร่อย5ดาวเลยสำหรับร้านนี้นะครับเป็นเกาเหลาเนื้อตุ๋นฮะที่อยู่ย่านท่าพระครับผมก็ตรงเนี้ยตรงมาจากทางวงเวียนใหญ่นะครับก็คือถนนเพชรเกษมตรงไปนะครับก่อนถึงแยกท่าพระนะครับสังเกตซ้ายมือดีๆนะครับร้านเขาก็จะเป็นนี่เลยเหมือนตึกแถวอะ
ป้ายเขาเด่นอยู่
โอ้ป้ายสีเหลืองเด่นเลยครับเขาบอกว่าเนี่ยนะมีเปิดพิสดารนะฮะ User Choice 2022 ไม่รู้อ่านถูกปะเนี่ยแล้วก็เชลชวนชิมนะครับไทยโพสแล้วก็ครัวคุณต่อยก็มาคือร้านเปิดโล่งสบายนะครับแล้วก็ที่ให้เปอร์โทรมาขอเนี่ยมีวันนึงอะเราจะมากันแล้วแหละแต่เขาว่าของมันใกล้ๆหมดเพราะว่ามาช่วงบ่ายๆเนี่ยคือของมันใกล้จะหมดเลยเขาเลยเลื่อนวันไปนะครับก็คือต้องเด็ดอะลูกค้ามีทั้งวัยรุ่นแล้วก็แบบว่าวัยทำงานวัยกลางคนมีทุกวัยเลยนะสำหรับร้านนี้นะครับแล้วยิ่งบอกว่าเป็นสูตรเด็ดน้ำจิ้มพริกไทยดำเนี่ยอันนี้ไม่เคยเลยเพราะเมื่อกี้ได้ไปส่องดูแล้วครับเขาจะมีเป็นพริกไทยดำแล้วก็พริกดองใช่ไหมพริกดองอะไรของเขาเนี่ยเขาบอกว่าค่อนข้างที่จะเผ็ดด้วยก็สามารถกินแบบว่าผสมผสานกันได้แบบฟิวชั่นกันได้ด้วยครับอะไรค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ไอตัวน้ำแดงเนี่ยคือผมต้องบอกเลยว่าผมไม่เคยกินจริงๆว่ามันเป็นน้ำแดงไงแต่เมื่อกี้ได้เห็นสีน้ำแล้วนะน้ำก็ดูทรงเหมือนค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะแต่ทีนี้เรายังไม่รู้ไงเราก็ต้องมาลองชิมหรือว่าพี่น้องคนไหนนะครับเพื่อนๆคนไหนที่เคยกินอ่ะก็ได้ดูแล้วนะครับรสชาติเป็นยังไงก็ลองอธิบายขยายความอีกทีหนึ่งเผื่อผมกินแล้วผมแบบขยายความได้ไม่ชัดเจนก็มาช่วยๆกันคอมเมนต์กันนะแต่ขอให้เป็นคอมเมนต์เด็ดที่ดีๆนะเราจะได้พูดคุยกันได้ยาวๆนะครับถ้าด่ามาด่ากลับอยู่แล้วครับไม่ได้กลัวอะไรเลยเดี๋ยวคุณเจอผมแน่นะครับผมจะบินไปบ้านคุณเลยอ่ะหยอกๆครับผมเดี๋ยวลองไปลองชิมอาหารกันดีกว่าป่ะ โอ้ร้านครับผมโล ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเบอร์สั่งมาก็จะเป็นหม้อไฟรวมทุกอย่างใช่ปะหม้อไฟรวมทุกอย่างแล้วตอนแรกหม้อไฟเราคิดว่าเป็นแบบหม้อแบบใช้เตาถ่านอะไรอย่างเงี้ยฮะนี่ก็จะเป็นหม้อไฟฟ้าเลยนะครับสามารถอุ่นอาจจะต้มแป๊บเดียวสุกเลยไม่ต้องอะไรมากก็มีอะไรบ้างมีหม้อไฟไปแล้วนะฮะหม้อไฟก็รวมทุกอย่างมาเลยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกลิ้นนะลิ้นอย่างเดียวเลยวิลิ้นชิ้นค่อนข้างที่จะหนามากเลยนะครับนี่ดูนั้นหนาเลยอ่ะใหญ่ๆอ่ะมีอิ่มมาจริงๆหม้อไฟเท่าไหร่หม้อไฟอยู่ที่200ถึง260
ใช่ไม่เอาม้ามอย่างเดียว
บาทนะครับถ้าเป็นแบบว่าพวกเครื่องใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่75ถึง95 บาทเพราะว่าราคาเราไม่รู้แน่นอนนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นเอ็นนี่ อันนี้เอ็นเนี่ยแยกออกมาเป็นจานเดี่ยวๆอย่างนี้นะครับสามารถสั่งได้ดูเอ็นเขาค่อนข้างสีใสดูทรงแล้วน่าจะกรึบกรอบเหมือนกันแล้วก็จะเป็นแบบว่าผสมมาเหมือนกับว่าผสมเป็นตัวน่องอ่ะตัวน่องมาด้วย
คนน่ากินอ่ะ
เปื่อยเปื่อยแล้วก็ดูตัวเนื้อสดครับเนื้อสดนี่ค่อนข้างที่จะแดงเลยแดงมากคือพี่ชอบสีเนื้อนี้นะแพ้เลยนะแพ้ทางสีเนื้อแบบนี้เลยนะแล้วก็ดูนี่อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มพริกดองของทางร้านนะครับเป็นสูตรของทางร้านแต่ตอนแรกเขาบอกว่ามันมีแค่น้ำจิ้มเดียวใช่ไหมอันนี้เหมือนน่าจะคิดค้นขึ้นมาใหม่อันนี้ผมไม่รู้นะผมพูดไปมั่วๆ <laughs> ไม่ใช่แต่ผมคิดว่าน่าจะใช่แต่เนี่ยที่เป็นทีเด็ดของทางร้านก็เป็นน้ำจิ้มสูตรเด็ดเลยพริกไทยดำนะฮะอันนี้เป็น signature เลยที่ทางร้านทำขึ้นมาเรายังไม่ได้ชิมอะไรทั้งนั้นนะมาเดี๋ยวเราจะเริ่มชิมกันแล้วนะครับท่านผู้ชม
นะครับน้ำตาล2ช้อน
น้ำตาลเบาๆเดี๋ยวกินจากถ้วยนี้ไงแต่ว่าซดก่อนเดี๋ยวซดให้ดูก่อน น้ำส้มเล็กน้อย ขอลองชิมน้ำก่อน อุ้ยที่บอกว่าน้ำแดงอ่ะจริงๆอ่ะถ้าดูจากตรงเนี้ยสีมันก็ไม่ได้เข้มข้นนะครับมันค่อนข้างดูจางๆนะแต่ว่าถ้ามองผ่านๆอ่ะมันจะแดงจริงๆอ่ะมันดูสีมันแดงๆอ่ะแต่ว่าเป็นแดงใสนะครับมาลองน้ำก่อน วิเปอร์เรารู้แล้วลืมอะไรเราลืมบอกให้เขาไม่ใส่ผักแต่นี่ไม่มีกลิ่นผักเลยครับอันนี้บอกเลยไม่มีกลิ่นผักเลย น้ำซุปอะดูสีมันเหมือนจางๆนะครับเพราะว่าเราสั่งเป็นหม้อไฟด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับน้ำมันอาจจะเยอะนะแต่ว่าพอกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยผมคิดว่ามันจะใสนะเขาก็ยังมีความเข้มข้นแบบปลายๆอ่ะคือแบบกินเข้าไปมันไม่ได้จืดอ่ะแล้วตัวน้ำที่เขาเคี่ยวๆอ่ะคือรสชาติมันออกเลยมันมีความหวานเข้มข้นแบบตอนกองอ่ะตัวกองอ่ะพี่ว่ามันจะออกไปทางเข้มๆหน่อยนะเข้มๆเค็มๆไม่ได้มีรสไหนที่โดดเกินไปแต่ว่ามันมีรสชาติตอนแบบว่าเราซดจะหมดอ่ะน้ำมันดูบางใช่ไหมแล้วมันก็ไล่ไปตอนสุดท้ายอะไรเงี้ย
เพราะว่าน้ำที่เขาบอกมันจะเป็นน้ำเขาเคี่ยวไปเรื่อยๆเอาเนื้อมาลวกเอาอะไรมาลวกมันจะเป็นแบบ
มันจะเป็น
ไปเรื่อยๆ
พี่คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าถ้าถามว่ากินแล้วเข้มข้นในตั้งแต่จิบแรกไหมพี่ว่ายังไม่ถึงขนาดนั้นยังไม่ได้แบบกินปุ๊บเข้มข้นปั๊บเลยแต่ว่ามันจะเป็นความเข้มข้นแบบว่าค่อยๆมาค่อยๆมาไม่ได้แบบว่าตักมาปุ๊บเค็มเข้าหวานเข้าอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบค่อยๆมามันไม่ได้มาในทีเดียวมาทีนี้ก็ผมเอาเข้าถ้วยผมก่อน
ค่อยๆมา
สีมันไม่ได้เข้มขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเราดูจากในหม้อมันคือมันดูเข้มมากเลย
อันนี้อ๋อปรุงน้ำซุปเองเหรอ
น้ำซุปเองเอ้ยเรากินน้ำซุปแบบเบ็ดกลางมาแล้วไง
นี่ก็เบ็ดตัวเองฮะ
มาเบ็ดตัวเองหน่อยข้าวเนี่ยผมรู้เลยดึงช้อนออกเนี่ยข้าวค่อนข้างที่จะดูแฉะข้าวดูแฉะ หวานต้อยเลยสัตว์ <laughs> หวานเผ็ดหวานเผ็ดมาตัวเบสน้ำซุปของเขาอ่ะมันจะแบบว่ามันออกไปทางกลางๆที่มันแบบว่าสามารถกินได้หมดอ่ะคือมันกินได้หมดอ่ะรสชาตินี้คือกินได้หมดแต่ว่าถ้าจะเพิ่มเนี่ยปรุงปุ๊บมันก็เข้าที่ในรสชาติของเราเองแล้วพี่ต้องกินอะไรก่อนวะเนี่ยเอาทางร้านเราเลยดีกว่า นี่ฮะลอง นี่อะไร
ลิ้น
โอ้โห
เบลอเลยอ่ะ
มันใหญ่มากนะมันใหญ่มากนะ
น่ากินแท้
โห มากินอย่างนี้จริงเนี่ย
ผสมว่าผสมกับพริกดองผสมนู่นนี่นั่นพี่ลองชิมเพียวๆก่อนเผื่อรสชาติมันเป็นยังไง รสชาติ
ร้อนแล้วก็ตอนนี้แค่อ้าปากแล้วก็พริกไทยนำมาก เบอร์เผ็ดนะเผ็ดเลยอะเผ็ดพริกไทยเลยพริกไทยจริงอันนี้พริกไทยจริงๆเลยเป็นพริกไทยดำนะครับแล้วคือพอกินไปปุ๊บอะจากเกาเหลาเนื้อตอนนี้พี่ว่าพี่กำลังกินรสชาติของก๋วยจั๊บน้ำใสอยู่อาจจะเป็นเพราะว่าตัวพริกไทยอะเขาเด่นมาก
ร้อนพริกไทยเหรอ
ร้อนน้ำเนี่ยปิดแล้ว
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน เจ็บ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 
โอ้โห อ๋อลิ้นโคตรนุ่มเบอร์ลิ้นคือแบบมันแบบว่ามันมีความรู้สึกแบบว่าให้เราได้เคี้ยวอยู่แป๊บนึงแค่แป๊บเดียวเองนะแล้วมันก็จะแบบว่าแหลกเลยอ่ะอันนี้ลิ้นจริงๆนะเนี่ยลิ้นเขาแบบละเอียดมากไม่ได้ละเอียดเละนะครับละเอียดแบบนุ่มช้อยลงไปเลยอ่ะ
คีบขึ้นมามันก็ดูนิ่มดูแบบ
โอ้ยนิ่มเลยอุ้ยเมื่อกี้ที่พี่กินอ่ะพี่คิดว่ามันจะกรึบมันจะอะไรใช่ไหมไม่เลยครับเอ็นนี่ว่ะ โอ้เอ็นเป็นตาลวกปากจังเลยว่ะ
เป่านานๆหน่อยนะสงสารลิ้นเลย
โอ้ยเนี่ยอุ้ยแต่เนี่ยคือพริกไทยดำอ่ะคือแบบว่ามีความเผ็ดเลยครับตอนแรกมองดีๆมันเหมือนกะปินะ คือเนี่ยคือเผ็ดแบบชัดเจนเลยท่านผู้ชมดูอ่ะเนี่ย
บางคนก็ไปใส่น้ำนะ
ใส่น้ำเอาไปละลายน้ำเหรอ
เนี่ยผสมมาในน้ำน้ำก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งแต่เราอย่าไปผสม
อ๋อผสมเลย ใช่พี่ว่าจะออกเป็นรสชาติพี่ว่าออกเผ็ดเลยค่อนข้างที่จะเผ็ดเลยมาเอ็นจ๋า อุ้ยตัด
เอาช้อนจิ้มลงไปขาดเลยอะ
ใช่ ปั๊บ อ๋อ โอ้ ถ้าใครจะกินเกาเหลาอ่ะอย่าใส่ผมถ้าผมแนะนำนะเพราะว่ารสชาติจะเปลี่ยนไปทางแบบว่าก๋วยจั๊บน้ำใสเลย
ใส่พริกไทยดำนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่หรือแค่ใส่พอแตกๆก็ได้นะฮะพริกไทยเขาเผ็ดแต่ที่ว่าน้ำแดงอ่ะพี่ก็ว่าน่าจะเหมือนแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือที่เราไปถามลุงว่าน้ำแดงคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ
เขาบอกว่ามันเหมือนกระเพาะปลาน้ำแดงรสชาติแต่ไม่ได้ข้นขนาดนั้น
อ๋อก็คือแบบนี้ก็คือถูกแล้ว
แล้วเรา ใช่แล้วก็ไอตัวน้ำเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกมันจะเป็นเนื้อที่แบบกรองไปเรื่อยๆผ่านการแบบเอามาลวกไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
โอ้ยเอ็นละเอียดมากเลยค่ะแม่เอ็นละเอียดดีมากเลยเฮ้ยดีนะถ้าเรามองข้ามเรื่องน้ำซุปแบบว่าที่แบบว่าเขาไม่ได้โดดมาตั้งแต่ช่วงแรกแต่ว่าเขาค่อยๆมาแต่ว่าถ้าใครแบบตบกับพริกไทยไปด้วยเนี่ยตุยแน่อย่างนี้ผมบอกไว้ว่าตุยเลยอร่อยมากลองดูไส้เอ้ยนี่กระเพาะไอ้ใช่ เนี่ยอันเนี้ยพอตักขึ้นมาแห้งๆอ่ะรู้เลยเขาทำความสะอาดดีมากกลิ่นไม่มีขี้น้อยไส้ดีขออนุญาตนะครับ ลองชิมดูด้วย
ลองชิ้นก็น่ากินเนี่ยดูแน่นจัดอ่ะ
ลูกชิ้นอ่ะ
พี่
อ๋อ คือน้ำซุปปรุงเองแล้วไม่ได้อ่ะ ต้องผสม ลองดูลูกชิ้นนะ ไป อ๋อ โหเบอร์โอ้โหลูกชิ้นโคตรดีเลยกรึบมากคือแบบเนื้อแน่นๆเนื้อแน่นๆอันนี้บอกเลยไม่มีผสมแน่นอนไปไปมาๆเนี่ยที่เมื่อกี้ผมพูดถึงข้าวใช่ไหมว่าจะชงแฉะแต่พอไปข้างล่างคือมันก็ออกเป็นมุงเป็นเม็ดนะครับท่านผู้ชมมันไม่ได้แฉะเกินละอันนี้มันไม่ได้แฉะเกินละเมื่อกี้ขออภัยด้วยพอกินไปปุ๊บมันไม่ได้แบบแฉะอะไรอย่างเงี้ยว่าได้กำลังดี เปิดเดี๋ยวอาบน้ำเนื้อซะหน่อยใครชอบแบบว่าน้ำจิ้มแบบตัวเราเองที่เราชอบกินใช่ไหมปรุงพี่ว่าก็น่าจะโอเค
ก็ร้อนๆ
อุ้ยอุ้ยดูดิ
ร้านเขาจะมีแค่เส้นหมี่นะจะเป็นแค่เส้นหมี่เพราะว่าเขาบอกว่าเส้นอื่นอ่ะมาลวกในน้ำนี้ไม่ได้มันจะมีกลิ่นเส้น
อ๋อก็คือเขาไม่ลวกรวมกัน
ไม่คือเขาไม่มีเส้นอื่น
อ๋อ
ใช่เขาจะลวกแค่เส้นหมี่ในน้ำซุปเขาอะ
เติมน้ำเอาใส่ได้เลยครับพี่ อ๋อขอบคุณครับ ครับผมเพเริ่มละ ก็คือนี่นะฮะ
ได้แล้วอย่างเงี้ยสีเงี้ยกำลังสวยเลย
มา แต่ทางร้านเลย
เนี่ยพริกดองผมว่าก็น่าจะน้ำส้มอ่ะแบบอารมณ์น้ำส้มอ่ะ เนี่ย
ดองจริง อันนี้ดองจริงอันนี้ผม ยังไม่ถนัดมันออกแบบพริกดองเลยอ่ะมันเป็นดองมันแบบมันมีกลิ่นอ่ะกลิ่นแบบกลิ่นที่เขาดองเลยอ่ะแล้วมันก็จะออกเปรี้ยวๆหน่อยเปรี้ยวๆส้มๆอันนี้เดี๋ยวเปิ้ลต้องลองดูตอนแรกกำลังคิดอยู่ว่าเหมือนน้ำพริกหนุ่มปะวะอะไรเงี้ย
มันจะเป็นแบบแนวไหน
เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าดองๆเลยอ่ะเหมือนเรากินน้ำพริกอ่ะอันเนี้ยให้ผมเลือกพริกไทยดำสำหรับผมนะ ขอลองเนื้ออีกสักรอบก่อนดูอันเนี้ยอ่ะ260อ่ะพี่ว่าค่อนข้างเยอะเลยนะน้องเปิ้ลเนาะเยอะมากเลยเนี่ยอันนี้คืออะไรวะเปิ้ล
น่าจะน่องลายหรือเปล่า
น้องลายเหรอ
มันมีลายอ่ะเออโอ้ยแต่เปื่อยจัดเลยนะ
มาลองฉันขอปรุงก่อนช้อนเดียวพอไม่พอ มีเติมน้ำให้เราด้วยนะ
พี่อาร์ตวินน้ำหมดเลยอ่ะเขาเลยต้องเติมให้
ฮะ
พี่อาร์ตวินน้ำไม่หมดไงเขาเลยต้องเติมน้ำให้
อ๋อมาเฮ้ยกินกับข้าวอร่อยมากขอโทษนะครับที่ไปวิจารณ์ข้าว อันนี้มันก็เหมือนเอ็นเลยนะเปิ้ลมันเหมือนติดเอ็นมาเลยเนี่ย
แค่โคตรเปื่อยอ่ะ
ผมบอกเลยที่เนี่ยกลิ่นของพวกตัวเครื่องอ่ะค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับแต่ไม่ได้ไปทางเหม็นนะก็คือมันจะได้แบบว่าที่เขาเคี่ยวออกมาน้ำมันร้อนนะตอนนี้ร้อนมาก บอกว่าอะไรดีอ่ะไอตัวเนื้อที่เป็นก้อนๆอ่ะรสชาติมันชัดเจนเลยเปิดมันแบบว่ากลิ่นของตัวเนื้อ เมื่อกี้มันเหมือนรู้สึกว่ากำลังกินชิ้นเนื้อก้อนกรุบๆแต่มันมานุ่มตรงปลายหนังมันอ่ะเมื่อกี้ใช้น่องเหรอ
ใช่น้องลาย
แต่ว่าพี่ยังไม่ค่อยชอบอ่ะพี่อาจจะยังไม่ถนัด
เนี่ยมันจะมาเป็นอย่างนี้
งั้นพี่ขอไปตองขอซ้ำนี่ดีกว่าลิ้นโอ้ดูดิ ดูลิ้นดิ โอ้เชี่ยเราซื้อเลยอ่ะหนาหนาหนา ปั๊บ ให้ตายเถอะโรบินโคตรนุ่มนุ่มมากจริงโอ้โหตอนนี้เจอนุ่มเจอลิ้นเจอเอ็นเนี่ยลูกชิ้นสุดดี ก็พอซดน้ำเขาเปล่าๆอ่ะดูเหมือนจางอ่ะแต่มันก็มีรสชาติตลอดเลยนะมาเบอร์ลองมั่งสลับกันผมจะเย็นมา
ผมเป็นเส้นหมี่นะเส้นหมี่โคตรน่ากินเลยแต่ผมขอชิมไอตัวนี้ก่อนผมจะได้รู้ว่าต้องปรุงไง ค่อนข้างฉุนจะเหมือนมีกลิ่นเหมือนบ๊วยผมว่าต้องผสม
อ๋อลืมกินผสมกันเลยนี่หว่า
เพราะว่ามันค่อนข้างฉุนชิมพริกไทยนิดนึงก่อน พริกไทยนี่จะแบบเค็มๆเป็นกลิ่นพริกไทยดำแบบข้นๆเลยนะ ได้เลยอ่ะ ขอน้ำตาลนิดนึงนะครับนิดเดียวพอดูดิคนจัด มา เป็นแบบที่เฮียแกบอกนะก็คือน้ำอ่ะจะเป็นแบบว่าสไตล์จีนกลิ่นเขาจะใส่พวกเครื่องเทศแล้วก็จะเป็นพวกเนื้อลวกอย่างเดียวจะไม่ได้ใส่พวกแบบหนักพวกซีอิ๊วพวกอะไรพวกนั้นจะเป็นแบบรสชาติเนื้อจริงๆสัมผัสแรกมันจะออกแบบว่านวลๆมันจะไม่ได้เหนียวมากนะมันจะออกเหนียวนิดๆแล้วก็เค็มๆหวานๆตัวน้ำโคตรดีเลยผมขอนี่เลยแล้วกันคีบเลยดูเลยขอเป็นตัวน่องลายก่อนเลยดู คือปกติน่องลายอ่ะที่เรากินอ่ะมันจะเป็นเนื้อสดแต่นี่เขาเอาไปตุ๋นมาแล้ว โคตรดีอะโคตรเปื่อยโคตรนุ่มอ่ะ ก็คือน่องลายหลายชิ้นดูเขาให้มาเด็ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ขอเอ็นก่อนขอเอ็นก่อนโอ้โหลื่นจัด
อันนี้เป็นหม้อไฟฟ้าแบบนี้นะครับสามารถเปิดไฟอุ่นได้ตลอดเลยร้อนๆโคตรดี
นี่ดูน้ำจิ้มผมก็จะข้นๆหน่อยใส่พริกไทยกับพริกดองเขา เป็นที่นี่จะแบบว่านุ่มไปเลยนะเขาตุ๋นจนแบบไม่มีกรึบอะนุ่มไปเลยอะ
ใครมาไม่ชอบกินกับข้าวสวยก็เส้นหมี่เหมือนเปอร์ได้นะครับ
นี่ตัวเราเนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อย ทุกอย่างจะค่อนข้างเป็นไปทางแบบว่าเปื่อยนุ่ม
กลิ่นเป็นไงกลิ่นแทบไม่มีเลยเนาะ
ใช่คือเขาตุ๋นมาดีมากอะแทบจะไม่ต้องแบบว่าใช้ฟันแบบช่วยอะ
ไม่มีเลยดีกว่า
โดนตัวมันนะโคตรฟิน ระหว่างรอน้ำเดือดนะครับแวะมาไส้ก่อน ไส้โคตรอร่อย ครับ ไส้โคตรอร่อยไส้มันจะเป็นแบบแน่นๆนุ่มๆเดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนผมมาเอ็นก่อนคือเอ็นที่เนี่ยมันจะไม่ใช่เอ็นแบบว่าเอ็นแก้วแบบกรุบๆนะจะเป็นเอ็นตุ๋นอ๋อเขาเขียนไว้อยู่เอ็นตุ๋นก็คือมันจะตุ๋นแบบค่อนข้างไม่ต้องมันจะไม่มีกรึบอ่ะ
ก็จะคือแบบเปื่อยเลย
ใช่มันจะเปื่อยแบบนุ่มไปเลยอ่ะ
เปื่อย ถ้าที่อื่นเรากินเนี่ยก็ยังมีแบบให้ติดเอ็นแบบอันนี้หน่อยกรึบๆหน่อย
ใช่ ใครที่ชอบเป็นไทยดำนะลองผสมได้ผมดู บอกเลยว่าอร่อย อันนี้เนื้อสดนะ เนื้อสดน่าจะมีการหมักนิดๆเพราะว่ามันนุ่มมากนุ่มแบบน่ากินซอยจุมาก
โอ้พออยู่ในตะเกียบนะเหมือนซาซิมิเลยแบบน่ากินนะตอนนี้เราเติมน้ำไป2หม้อแล้วนะครับ
เพราะน้ำมันจะข้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆรสชาติมันก็ยิ่งชัดขึ้นนะขอบด้งขอบด้ง
โอ้ยเห็นอย่างนี้แล้วเหมือนถึงกำลังกินโมชาบูเลย โอ้นั่นยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะครับแต่คุณเปอร์เขาจะปิดสวาปามแล้วนี่
หวานมันหวาน นุ่มแต่ส่วนค่อนข้างสะอาดนะกลิ่นไม่ค่อยมีเลย
ร้านเขาสะอาดสะอ้านนะ
อันนี้ขอบด้งครับ
เอาบ้างหน่อยดูค่ะบ้างหน่อยค่ะโอ้โหสวยมากดูครับแป๊บเดียวเท่านั้นครับสำหรับร้านนี้ฮะผุดผุดผุดกินไปนี่ลวกปากแน่นอน
ร้อนเลยอ่ะ ร้อนขอบด้งอย่างนุ่มอ่ะคือที่นี่แบบทุกอย่างไปทางแบบว่านุ่มละลายโหดูเดี๋ยวนี้จะขาดแล้วนะนี่แค่แบะขึ้นดูเลยจะขาดแล้วดูดิขอใช้เวลาเป่าหน่อยนะครับ โคตรของโคตรนุ่ม
อะไรลิ้น
ลิ้น
แนะนำเลยพี่อีกเสียงเลยว่าลิ้นดีมาก
โคตรดีคือแค่เอาฟันกดลงไปมันจะแบบพร้อมขาดอุ้ยเลยแต่เป่านะแนะนำให้เป่าก่อน ลิ้นคือ number one
แต่เส้นหมี่นี่ให้เยอะด้วยนะหลายซวกแล้วนะยังไม่หมดเลยนะ
ไม่มีให้เยอะมากกินลูกชิ้นผมยังไม่ได้ลอง พอกินหม้อไฟมันก็ได้อารมณ์แบบน้ำร้อนตลอดถ้าเป็นแบบพวกเกาเหลาน้ำเย็นปุ๊บก็คือจบแล้ว
และที่สำคัญอ่ะที่สังเกตก็คือถึงว่าเขาใส่ผักมาเยอะแต่กินผักไม่ได้กลบน้ำซุปเลย
ใช่ใช่ ตอนนี้ร้อนทุกอย่างครับตัวลูกชิ้นนะโคตรดีแนะนำนะครับใครอยู่แถวนี้นะ
ให้ลองเลยไปอีกหน่อยครับ2 ร้าน
นะครับเดี๋ยวขอตัวไปสแปนก่อน
ตอนนี้นะฮะมีห่อกลับบ้านด้วยนะครับเนื่องจากว่าเยอะมากแต่ว่าในหม้อเนี่ยคือเก็บสแปร์กันหมดแล้วเรียบร้อยเลยนี่แต่มาดูมันแบบว่ามันก็ไม่ได้แบบจางนะครับมันไม่ได้จางแต่ว่าถ้าถามว่าแดงไหมผมว่าแดงไอออคือ
ใช่มันเริ่มเข้มขึ้นมันเริ่มเข้มขึ้น
ใช่ใช่ คือใต้น้ำนี่คือมันไม่ได้สีน้ำตาลเหมือนเกาเหลาเนื้อตามร้านที่เรากินกันมาแต่ละร้านนะก็ค่อนข้างที่จะมีรสชาติที่แตกต่างกันจริงๆเลยแบบคือแบบเห็นได้ชัดเลยนี่แล้วดูอันนี้คือแบบจานเดี่ยวแยกนะครับจานเดี่ยวแยกในจานแต่ละจานเนี่ยก็คือมีผักอยู่ด้านล่างจะมีผักให้ทุกจานเราจะสั่งเขาก็ได้ไม่ต้องเอาผักนะฮะเพื่อที่ว่าเราจะได้ลิ้มรสน้ำซุปแบบเต็มที่แต่เนี่ยวันเนี้ยคือร้านนี้ผมแปลกใจมากคือแบบว่าผักเต็มเลยแต่ว่าไม่มีกินผักไม่มีกินเขียวน้ำซุปเต็มๆคือดีมากดีมากจริงๆฮะแล้วดูชิ้นส่วนอ่ะที่เราสังเกตก็คือแต่ละชิ้นส่วนนี่คือใหญ่หมดใหญ่หมดเด้อเนี่ยใหญ่หมดเด้อเอ็นแก้วก็โอ้โหจิ้มแบบทะลุแบบเปื่อยๆไอ้เปอร์แบบชอบเลย
ใช่ ที่สั่งมา ลิ้น
น่องลายชอบไหมเปิ้ลชอบน่องลาย
ชอบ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 มากเพราะว่าปกติอะร้านอื่นมันจะเป็นแบบเนื้อน่องลายแบบสดพี่แล้วเวลาโดนร้อนอ่ะมันจะค่อนข้างกรอบแล้วเนื้อมันจะมีสัมผัสแบบเหนียวนิดๆแต่ที่นี่คือมันเขาตุ๋นไงเอาไปตุ๋น
อ๋อ ถ้าเป็นพี่สำหรับวันนี้พี่ชอบทุกอย่างพี่ชอบทุกชิ้นส่วนแต่ว่าพี่ไม่ถนัดเนื้อน่องลายพี่ไม่ถนัดแบบนี้แต่อย่างอื่นพี่ให้หมดเลยคือดีดีทุกอย่างก็เดี๋ยวนี้ห่อกลับนะฮะแล้วก็ส่วนตัวน้ำจิ้มอ่ะตัวพริกไทยอ่ะผมชอบอันนี้ชอบแต่ว่าอันนี้ผมไม่ถนัด
ใช่พริกดอง
เพราะว่า
ลองผสมดู
<laughs> มันออกเป็นทางน้ำพริกดูน้ำพริกอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ อยากกินเพียวๆนะมันฉุนฉุนจริง
กินเพียวฉุนก็คือไอ
ใช่ใช่ใช่
ได้เลยกลิ่นพริกเขาค่อนข้างฉุนออกมาเลยโดยรวมทุกอย่างค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็สำหรับใครที่จะมาร้านนี้นะครับร้านเนื้อตุ๋นน้ำแดงนะครับก็มาได้เลยนะครับก็อยู่ที่ถนนเพชรเกษมก่อนถึงแยกท่าพระนะครับเปิด 9:30 นปิด 5 โมงนะครับหรืออาจจะเป็นเร็วกว่านั้นเพราะว่าคนเขาทยอยกันมาเรื่อยๆ
ของหมดก็คือปิด
ของหมดก็คือปิดอ่ะเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับก็ลูกค้าเขาเข้ามาเรื่อยๆถ้าคุณมาสายก็อาจจะได้กินของไม่ครบอันทีนี้มันก็จะเฟลใช่ไหมแต่ถ้าใครอยากจะมากินน้ำซุปก็มาได้เลย <laughs> น้ำซุปมีให้ตลอด ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง ARTEAT-EATART เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะสำหรับร้านนี้เนี่ยใครมีความรู้หรือว่าใครมาชิมแล้วรสชาติเป็นไงก็พิมพ์คุยกันได้นะครับไม่ว่าไม่มีผิดไม่มีถูกอะถือว่าแลกเปลี่ยนกันแลกเปลี่ยนกันเพราะบางทีผมก็รีวิวตามปากผมเนาะอร่อยก็ว่าไปอร่อยดีก็ว่าดีนะแต่ส่วนมากที่ผมไปแต่ร้านดีๆทั้งนั้นแล้วก็คัดกันมาก่อนเนาะเราก็ดูจากคอมเมนต์ของคนอื่นนะฮะเพราะว่าคอมเมนต์อ่ะเขาจะเป็นคนตัดสินเองว่าร้านไหนอร่อยไม่อร่อยนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากผมก็เปิ้ลขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ